สวัสดีค่ะ มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับคุณครูลักษมนอลันเพิ่ม ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง พุทธสาวกชาดก และพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง ก่อนที่คุณครูจะมาสอนคุณครูขออธิบายความหมายคำว่า พุทธสาวก พุทธสาวกหมายถึงผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้า ผู้ฟังและผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนชาดกหมายถึงเรื่องราวในอดีตของพระพุทธเจ้า ก็คือจะเป็นนิทานต่างๆนั่นเอง คุณครูขอยกตัวอย่าง นิทานชาดกเรื่อง สุวรรณสามยอดกตัญญู กาลครั้งหนึ่ง ในเมืองพาราณสี มีฤาษีสองสามีภรรยา อาศัยอยู่กลางป่า มีบุตรชายชื่อสุวรรณสาม สุวรรณสามเป็นเด็กที่มีจิตใจเมตตา มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ในวันหนึ่ง สองสามีได้ออกหาผลไม้กิน และได้ถูกงูพิษพ่นเข้าตาทำให้ตาทั้งสองข้างบอด สุวรรณสามจึงเลี้ยงดูพ่อแม่ ต่อมาก็มีพระราชาพระนามว่าปิรยักษ์ได้เสด็จล่าสัตว์ในป่า และได้เผลอยิงธนูที่อาบยาพิษถูกสุสุวรรณสาม จนสุวรรณสามเสียชีวิต ก่อนที่สุวรรณสามจะเสียชีวิต ก็ได้บอกกับพระราชาว่าตนเองน่ะมีพ่อแม่ที่ตาบอดที่จะต้องเลี้ยงดู เมื่อตนเองตายไปก็รู้สึกเป็นห่วงว่าพ่อแม่จะมีใครดูแล พระราชาเห็นความกตัญญูของสุวรรณสามจึงรับปากว่าจะเลี้ยงดูให้ หลังจากนั้น พระราชาก็ได้เสด็จไปอาสมของฤาษีทั้งสองตน จึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง หลังจากพ่อแม่สุวรรณสามรู้จึงรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ความดีที่สุวรรณสามได้ทำนั้น ส่งผลให้สุวรรณสามฟื้นขึ้นมา หลังจากนั้นสุวรรณสามก็ฟื้นขึ้นมา และตาของฤาษีทั้งสองคนที่มองไม่เห็นก็สามารถมองเห็นได้ดังเดิม หลังจากที่สุวรรณสามฟื้นขึ้นมา ก็ได้ให้อภัยแก่พระราชา และได้ขอให้พระราชานั้นไม่ไปทำร้ายสัตว์ไม่ไปล่าสัตว์ ส่วนพระราชาก็ได้ให้สัญญา และเสด็จกลับพระนคร ส่วนสุวรรณสามก็รับใช้และเลี้ยงดูพ่อแม่ และอยู่อย่างมีความสุข ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับนิทานเรื่องสุวรรณสามชาดก นิทานเรื่องนี้ ให้ข้อคิด หรือ คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างในนิทานเรื่องนี้ก็คือความกตัญญู นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ในยามแก่เฒ่า ช่วยพ่อแม่ช่วยงานบ้าน กวาดบ้านถูบ้านล้างจาน อ่าในวันนี้ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ